สวัสดีครับคุณอั๋นครับ นี่วันนี้เราจะไปที่ถนนทรงวาดนะฮะงาน Stranger Things มันเป็นงานอำลานะครับซีซั่นสุดท้ายแล้วนะ งานจัดถึงวันที่ 28 นี้นะครับ 28 ธันวาคม
ของกินเต็มเลย
<laughs> อันนี้ผมเดินทางรถสาธารณะนะครับ มันนั่ง MRT มาก็ได้ลงที่ MRT วัดมังกรเนาะใช่ไหมเมื่อกี้วัดมังกรไหมแล้วก็เดินต่อมาหน่อยนึงนะฮะทะลุเยาวราชไป
หิว
เดี๋ยวไปดูกันว่าตรงทรงวาดมันมีอะไรบ้าง เห็นรีวิวมาจากในแอปใช่ไหมใน TikTok อ่ะคนเยอะคนเยอะแบบ
วิน
เยอะจัดๆเลย
ต่อแถวยังกับอยู่ดิสนีย์อ่ะ
เพราะฉะนั้นจะได้เล่นครบทุกฐานกิจกรรมไหมยังไม่แน่ใจนะครับ เอาเป็นว่าไม่คาดหวังไม่ผิดหวังนะฮะ ไป นี่ฮะเดินทะลุมาตรงถนนทรงวาดละจุดแรกเลยนี่ จุดนี้ที่ผมทะลุผ่านมาเป็นจุดแรกก็คือมีป้าย upside down ด้วยนะครับ แล้วก็ข้างบนมีเป็นหนวดหนวดเวกหน้าด้วยนะ โคตรเท่เลย เอาจริงๆมันก็เนียนกับสายไฟอยู่นะฮะ จุดนี้เราสามารถแวะยืนถ่ายรูปได้เลยนะครับ ไม่ต้องมีบัตรสแตมป์กิจกรรมอะไรเลยก็ถ่ายได้นะ ถ่ายรูปเสร็จผมเดินต่อมาอีกหน่อยก็จะเจอโซนนี้ครับ เป็นโซนบ้านน้องวิวนะฮะ ถ้าสมมุติเราจะเข้าไปถ่ายรูปด้านใน เราจะต้องมีบัตรเล่นกิจกรรมก่อนนะ ผมเพิ่งมาถึงนะครับ ผมก็ไม่รู้เลยว่าเขาแจกบัตรกิจกรรมตรงไหน มันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ย้ายจุดแจกบัตรกิจกรรมจากตรงบ้านน้องวิวไปไว้ที่อื่นนะฮะ จะต้องไปเดินตามหาก่อน นี่ตรงนี้มีป้ายด้วย
แจกบัตรคิวเที่ยงทุกรอบนี่กี่โมงอะ
กำลังจะ4 โมง
ก็4 โมง
อ๋อ เดี๋ยวมีแจกบัตรคิวเหรอ คนเยอะมากเลยนะ เมื่อกี้พี่เขาบอกว่าไง
เออ ก็บอกว่าตอนนี้คือ4 โมงเขาบอกว่าให้ไปต่อตอนนี้ก็คือน่าจะได้คิว6 โมงแล้ว
2 ชั่วโมงเลยเหรอ
น่าจะเพราะว่าคิวมันเปิดเป็นชั่วโมงเขาจะมีตารางบอกอยู่ว่าเขาจะเปิดคิวตอนกี่โมงบ้างแต่ตอนนี้คิว4 โมงกำลังรันอยู่ใช่คือสภาพเหมือนมาเที่ยว ยูนิเวอร์แซลอ่ะ
แล้วก็มันจะมีจุดสแตมป์5จุดนะฮะ เราก็ต้องไปเอาบัตรเอาใบสแตมป์ก่อนตอนแรก
ใช่แรลลี่
เอาตรงไหนอะร้านอะไรนะ
ลานช้าง
ลานช้าง
เป็นลานจอดรถที่มีรูปช้างใหญ่ๆอยู่ตรงนั้น
จุดรับบัตรกิจกรรมก็จะอยู่ตรงโซนลานช้างทั้งหมดเลยนะครับ ตรงโซนนี้ก็จะมีจุดถ่ายรูปหลายจุดนะครับ ถ้าใครไม่ได้เล่นกิจกรรมก็เข้ามาถ่ายรูปเฉยๆได้นะฮะ เขาทำเป็นทางเข้าเมืองฮอกกินไว้ด้วยนะ โคตรเท่
เขาเปิดเป็นรอบๆที่เขายืนออกันอย่างนี้เพราะว่าคิวยังไม่รันนะ
อันนี้คือเขาจะเปิดรับคิวอีกที5 โมงเย็นนะครับ แต่ว่าตอนนี้มัน4 โมงนะ เพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่า เดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อน ผมยังไม่ได้กินอะไรเลย
หิวมาก
หาอะไรกินก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาต่อแถวกัน อันนี้คือแถวรับบัตรกิจกรรมที่เป็นสแตมป์นะฮะ แถวยาวแบบ ยาวมากอะ
ยูนิเวอร์แซลอ่ะ
เป็น100 200 เมตรอะดูร้านอาหารดีกว่า
ไม่ได้เหรอ
นี่นะฮะแวะร้านชื่ออะไรนะเมื่อกี้
Sleep Like Cat
Sleep Like Cat ก็จริงๆคือมีแมวด้วยใช่ไหม
น่าจะคนเยอะพี่เขาบอกว่าน้องนอนหลังร้าน
คนเยอะนะฮะก็เลย
นั่น แมว
นี่
<laughs>
คิดว่าถ้ามาวันปกติก็จะมีน้องแมวมาอยู่ในร้านด้วยนะฮะแต่ว่าวันนี้มันมีอีเวนต์นะก็เลยน้องก็อยู่หลังร้านนะฮะเมื่อกี้ซื้อชุด Strange Cat ครับนี่ได้ นี่อ่ะแกะให้ดูหน่อยเป็นเฟรนช์ฟรายกับน้ำครีมโซดานะฮะ120
ดูหน่อย
บาทก็จะได้นี่
กวักแมว เห็นไหม
นี่จริงๆคือไม่รู้เลยว่าจะเข้าร้านนี้ <laughs> หิวข้าวก็เลยเดินแวะเข้ามา
ไม่เริ่มเพราะเห็นแมวน่ารัก
เห็นแมวก็เลยเลี้ยวเข้ามา นี่แกใช่เจ้าของนี่เปล่า ออกมาจากร้านแมวเมื่อกี้ละไปหาอย่างอื่นกินต่อดีกว่า
หิวข้าวหิวข้าว
นี่ฮะพกน้ำออกมากินด้วย
เฮ้ยข้างในนี้ก็เป็นอะไรสักอย่างคนต่อแถวสเตรนเจอร์ติงเหมือนกันเป็นอีกจุดหนึ่ง
ตรงนี้ก็เป็น Stranger Things อีกจุดหนึ่งนะฮะแต่ว่าผมยังไม่ได้เอาบัตรสแตมป์เลยเขาเปิดรอบ5
บัตรเลย
โมงนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวกินอะไรอีกแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยกลับไปตรงนั้นดีกว่า
แต่ถ้าใครมาก็แนะนำให้กินมาให้อิ่มก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสียเวลา
คนเยอะเนาะ อ๋อผมมาวันเสาร์ด้วยนะเอ้ยผมมาวันอาทิตย์ด้วยนะครับคนก็เลยแบบเยอะมากนะนี่ถ้าสมมติแบบมาวันธรรมดากิจกรรมเขาจะเปิดช่วง5 โมงเย็นมั้งมีเสาร์อาทิตย์ที่เปิดตั้งแต่เที่ยง
อาทิตย์ มากๆ เปิดต้องแบบ หอมเนื้อมาก
ร้านชื่ออะไรนะโรงกันเนื้อ
โรงกลั่นเนื้ออยู่ตรงข้ามกับโรงกลั่นหมูน่าจะเป็นเจ้าของเดียวกัน
ลองกินเป็นไง
ไม่รู้เดี๋ยวสิเดี๋ยว
กินแล้ว
กลิ่นเนื้อแบบซึมอร่อย
อร่อยไหม ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นนะฮะชามนี้150 บาท
เฮ้ยนี่มัน
มันจะ
ลีออนนี่หว่า ลีออนเอสเคนเนดี
มีชามใหญ่คือ250นะกลัวกินไม่หมดก็เลยสั่งอันนี้มา
นี่มันเป็นชามแบบนั้น
กินซุปก่อน อร่อย กินเนื้อนี่เนื้อ เนื้อเขานิ่มนะไม่มีกลิ่น ดีโหนกิน
ลีออนมาเที่ยวประเทศไทยครับ
เป็นไงสรุปอร่อยไหม
อร่อย
เนื้อเขาไม่มีกลิ่นเลยเนาะแล้วปกติร้านเนื้อตุ๋นนะ น้ำมันจะเค็มๆใช่ไหมร้านนี้น้ำเขาไม่เค็มเลยนะใสๆสดได้นะแล้วก็เอ็นแก้วคือแบบดีมากนะโคตรนิ่ม
สดได้สดไหว นิ่มค่อนข้างนิ่ม แบบไม่มีกลิ่นของกลิ่นคาวแบบเครื่องในอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีเลย ไปได้แล้ว
เดี๋ยวเรากินก๋วยเตี๋ยวก่อนฮะแล้วเดี๋ยวไปรับใบสแตมป์กันเถอะ
Yes
ถึงจะบอกว่ารีบกินแล้วรีบไปต่อแถวแต่ผมก็มัวแต่เอ้อระเหยนะครับชะล่าใจไปหน่อยเดินเพลินเลยฮะแล้วก็แวะคาเฟ่อีกร้านหนึ่งไปซื้อกาแฟก่อนแล้วนี่อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของกิจกรรมวันนี้เลยก็ได้ฮะ อันนี้คือแวะร้านกาแฟนะฮะ
ไม่ได้ต่อสักทีแถว
<laughs> เดี๋ยวกาแฟมาแล้วเดี๋ยวค่อยไปทีเดียว
มันเป็น first time ทรงวาด
จริงๆทรงวาดอ่ะ
กินซะเลย
ไม่ต้องมีกิจกรรมอะไรเลยก็ได้นะร้านอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย
ร้าน DIY
ใช่
กาแฟประมาณ 1,500,011 เจ้า
ได้ละ
อยู่ที่นี่ร้าน
อ่ะฝากไปเอาหน่อย
เนื้ออีก15 ล้านเอ้ยพูดอยู่อ่ะ
<laughs> นี่ร้านทรงวาด Coffee Roaster นะฮะก็เป็นร้านแบบกาแฟจ๋าๆเลย
มีกุ้งเหรอ
roast ที่แปลว่าคั่ว ไม่ใช่แบบในอันนั้น
Lobster yeah
อ๋อแล้วก็ถนนทรงวาดเนี่ยเริ่มก่อตั้งตั้งแต่สมัยช่วงยุครัชกาลที่5นะครับร.5เขาเห็นว่าช่วงสำเพ็งมันแออัดใช่ไหมก็เลย ทำถนนเส้นนี้ขึ้นมาที่ชื่อถนนทรงวาดก็เพราะว่าร.5เนี่ยครับเป็นคนเขียนแผนผังเป็นคนเขียนเป็นคนวาดก็เลยชื่อทรงวาดเนาะ
เป็นคนวาด เฮ้ยเท่จัด เฮ้ยเท่จัง
อะไรเท่
อ๋อชื่อที่มา
ผมก็เดินกลับไปตรงจุดลงทะเบียนนะครับแล้วจุดเปลี่ยนที่ผมบอกก็คือผมมาไม่ทันนะครับบัตรหมดแล้ววันนี้ที่ตั้งใจมาเล่นกิจกรรมเอาโปสเตอร์ก็คืออดนะครับอดเล่นทุกอย่างเลย เดินกลับมาตรงจุดต่อแถวเอาบัตรสแตมป์ตอนช่วง5โมงใช่ไหมตอนนี้5:20มั้งบัตรหมดแล้วนะฮะ อด ปั๊มเล่นกิจกรรมแต่ว่าเราสามารถเข้าไปถ่ายรูปที่จุดกิจกรรมได้จุดที่1จุดที่3แล้วก็จุดที่7นะแต่ว่าจุดอื่นอย่า
นอกจากนั้นก็คือไม่ได้
งบ้านวิวอย่างเงี้ยก็จะเข้าไปไม่ได้นะฮะ
ไม่ได้หรอ บ้านวิวคือหนึ่งเปล่า อ่านบอกเข้าได้หนึ่งป่ะเมื่อกี้วิวคือหนึ่ง
ก็นั่นแหละครับ แล้วก็ดูแล้วกันว่าจะได้ถ่ายจุดไหนบ้างนะไป
ตอนนี้จะเหลือแค่
การมาเที่ยวมันก็เกิดการผิดพลาดได้อย่างนี้แหละฮะแต่ก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับจุดที่7นี่คือมีโซนถ่ายรูปหลายจุดนะฮะมีรถตู้มีกำแพงเวกหน้าใช่ไหมแล้วก็เขาจัดโซนพื้นที่ให้ถ่ายรูปอีกหลายมุมเลยนะครับแล้วโซนนี้คือมี recap ซีซั่น1ถึง4ให้ดูด้วยนะฮะเราสามารถต่อแถวเข้าไปดูได้เลยผมก็ปล่อยใจ joy ๆฮะเน้นถ่ายรูปเล่นดีกว่า จุดหลักที่เป็นโซนถ่ายรูปก็จะมี staff คอยคุมนะครับให้เวลาเราถ่ายรูปคนละประมาณ20วินาทีนะฮะ ในโซนนะเขาจะมีจุดถ่ายรูปย่อยๆให้ถ่ายอีกนะฮะมันไม่ได้มีแค่รถตู้นะมีเป็นพวกโซนที่เขา set up ไว้เป็นจักรยานใช่ไหมแล้วข้างหลังก็เป็นโปสเตอร์นะฮะตรงนี้เป็น
อ๋อ
โลโก้ Netflix นะฮะ
เห็นไหม
นี่ดูตรงนี้มีหัวเดโมกอกอนด้วย
จุดรับโปสเต่อร์
นี อันนี้เป็นจุดรับโปสเตอร์นะครับสำหรับสแตมป์ครบ 5จุดใช่ไหม
นี่มารับตรงนี้ใครมาอีกก็มารับตรงนี้
ก็จะมารับตรงนี้ได้นี่ มารับกับเดโมกอกอนได้เลย
เสร็จแล้วแต่ว่าวันนี้เดโมก็หยุดทำงานแล้ว
ใช่
เดโมก็บอกของหมดงับมาใหม่พรุ่งนี้
ถ้าสมมติวันธรรมดาใครจะมาก็อาจจะต้องเร็วหน่อย
ไม่มันทำเขาบอกคิวเริ่ม5 โมง
ใช่แต่ก็ต้องมาตั้งแต่ 5 โมงไง
ใช่มาต่อแถวไง หรืออาจจะมาก่อนเพื่อมาต่อแถวนะ
ใช่เพราะว่าเมื่อกี้ตอนที่ผมมาต่อแถวใช่ไหมผมมาตอน4 โมงเนาะแล้วเขาก็บอกว่าแถวมันจะถึงเปิดประมาณ 5 โมงแต่ว่าผมเข้ามาที่ตรงเนี้ยตรงเมื่อกี้ประมาณ5:10
รันไปประมาณ
5:20มั้งบัตรหมดแล้วนะไม่เหลืออะไรเลย
แต่ว่าวันเสาร์อาทิตย์มันเริ่มตั้งแต่เที่ยงเพราะฉะนั้นมันจะมีหลายรอบมาแล้วนะแต่ว่าถ้าเป็นวันธรรมดา เริ่ม5 โมง
ใช่ยังมีบางจุดที่เราเข้าได้นะครับเดี๋ยวไปดูกันเนาะ ไป ตรงน้องแม็กลอยๆนั่นก็คือถ้าไม่มีตั๋วก็เข้าไปถ่ายไม่ได้นะครับคนที่มีตั๋วจะสามารถแบบเข้าไปใต้ขาน้องแม็กได้เลยตรงนี้อะไรอ่ะไปดูไหม
เมื่อกี้คือ
ตรงจุดเมื่อกี้ก็คือด้านในอ่ะมันจะต้องมีตั๋วนะครับต้องใช้บัตรเข้าไปข้างในเป็นเวกหน้านะครับถ้าใครอยากจะเจอเวกหน้าก็มาเร็วๆนะมาเอาบัตรใช่เสียดายฮะมา
เป็นบ้านเล็กหน้า ไง
ช้าไปหน่อยนึง
มัวแต่กินไง
มันไม่กินก็ไม่ได้ไง
มัวแต่อร่อยอยู่ไงเมื่อกี้กินแซ่บอยู่
แล้วก็ถือว่าเป็นคลิปเที่ยวทรงวาดที่มีอีเวนต์
อุ้ยตรงซอยนี้สวยจัง
Stranger Things ด้วยอีกจุดหนึ่งที่ถ่ายได้ก็จะเป็นนี่นะฮะเป็นป้าย
เข้าไปอยู่ใกล้ๆเขาจะได้รู้ว่าเราถ่าย
เดโมกอกอน
อดดู <laughs>
<laughs> ประมาณ1 ทุ่ม 2 ทุ่มแล้วคนก็ยังเยอะอยู่นะครับถ้าสมมติใครจะมาก็อยากให้วางแผนดีๆนะฮะ ทรงวาด Upside Down ก็น่าจะประมาณนี้นะครับถ้าสมมติใครจะมาร่วมกิจกรรมก็แนะนำให้รีบมาเร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้นะฮะเพราะว่าถ้าสมมติเราปั๊มครบ5ฐานกิจกรรมนอกจากเราจะได้ตาปั๊มที่เป็นรูปตัวละครในเรื่องแล้วเราจะได้โปสเตอร์ด้วยนะ
อ๋อใช่ โปสเตอร์ ไปแลกโปสเตอร์ตรงเดียวกับที่รับบัตร
ใช่น่าเสียดายมากที่ผมมัวแต่กินข้าวนะฮะก็เลย
อด
ไม่ทันสักอย่างหนึ่ง
แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าข้าวอร่อย
แต่ว่าต่อให้เราเข้าฐานกิจกรรมไม่ทันใช่ไหมมันก็ยังมีจุดถ่ายรูป3จุดเนาะ
ก็มีบางจุดอ๋อ
มีจุดที่1จุดที่3จุดที่7 นะครับ
เจ็ดใช่
ที่เห็นอยู่ด้านหลังนี่เป็นจุดที่3นะ
ใช่แล้วก็มีบางจุดที่นอกจาก1 3 7เราเดินผ่านเราเห็นได้ด้วยคือมันถ่ายจากข้างนอกได้แต่เราเอาตัวเข้าไปนั่งในฉากไม่ได้เฉยๆ
ใช่ใช่อย่างบ้านวิวใช่ไหมบ้านวิวคือต่อให้เราแบบไม่ได้เข้าไปนั่งถ่ายเขาก็ยังเปิดให้
อย่างบ้าน ใช่ คือมันก็คือเป็นจุดหนึ่ง
ถ่ายจากด้านนอกได้นะครับแต่ก็อาจจะติดคนอื่นนิดนึง
ใช่ ใช่ก็คือมันก็คือเป็นจุดหนึ่งที่เขาบอกว่าเราเข้าไม่ได้นั่นแหละแต่ว่าก็เข้าไม่ได้หมายความว่าต่อแถวเข้าไปเอาตัวเข้าไปในนั้นอะ
ใช่ ใช่ใช่แต่ว่า
ไม่ได้แต่เราอาจจะแบบแชร์สแนปด้านนอกอะไรเงี้ยได้อยู่
ใช่แต่ว่าอันที่เสียดายที่สุดก็คือเวกหน้า
ลอย อ๋อ
เราเข้าไปถ่ายเวกหน้าไม่ได้นะฮะถ้าอยากจะเห็นเวกหน้าตัวเป็นๆก็จะต้อง
ใช่
มาไวๆ เอาบัตรกิจกรรมแล้วก็เข้าไปเจอเวกหน้านะฮะ
ใช่แล้ว
วันนี้ก็
กินข้าวมาให้อิ่มนะคะ ขอโทษค่ะ
<laughs> วันนี้ก็น่าจะเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปอื่นนะ บ๊ายบาย ไปครับ Running up the hill บ๊ายบาย <laughs>
อะไรอ่ะอ๋อเพลง <laughs>